ก่อนที่จะไปรับชมคลิปกัน อย่าลืมกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปใหม่ๆออกมาเรื่อยๆนะครับ
It's all about humanity.
Welcome to my crew Juru here. สวัสดีครับ ผมเจมส์ Jinzwaru นะครับ หลายๆคนนะครับผมก็กำลังเล่นเกม League of Legends Wild Rift กันอยู่ใช่ไหมครับ ตอนนี้นะครับผมทุกคนก็คงรู้แล้วนะครับผมว่า patch 2.0 นะครับผมจะเข้ามาในวันที่ 8 เดือนมกราคม ปี 2564 ที่กำลังจะถึงนี้นะครับผมซึ่งมีแชมเปี้ยนที่เพิ่มเข้ามาทั้งหมด 5 ตัวละครด้วยกันนะครับ ถ้าเกิดหลายๆคนนะครับผมติดตามช่องผมมาเนี่ยก็ได้ทำการอธิบายเกี่ยวกับเรื่องของ skill ไปแล้วทั้งหมด 3 ตัวละครนะครับนั่นก็คือ Teemo Tristana Kennen นะครับทีนี้นะครับตัวที่ 4 ของเรานะครับคิวของเราวันนี้นั่นก็คือ Corki คุณลุงเครื่องบินนะครับผมซึ่งผมบอกเลยว่าเป็นตัวละครที่โหดมากๆเลยนะครับผมถ้าเกิดว่าเราสามารถเล่นเป็นคอนเซปต์หลักๆนะครับผมสำหรับตัว Corki นะครับเป็นตัวละครที่เน้นสำหรับการทำ damage และกดดันเลนนะครับผมพอถึงเวลาที่teamfight เนี่ยจะเป็นตัวละครที่คอยตอดนะครับผมแล้วก็ทำ damage อยู่บริเวณด้านนอก โดยที่จะไม่เข้าไปสุงสิงมากนะครับเอาง่ายๆนะครับผมก็คือคอยปล่อย skill อยู่บริเวณด้านนอกนั่นเองและ skill แต่ละ skill ของเจ้า Corki นะครับบอกเลยว่าเป็น skill ที่ใช้สำหรับการ poke ทั้งนั้นเลยก็คืออยู่ภายนอกคอยตอดเข้าไป แต่ทางกลับกันนะครับผมความสามารถพิเศษของตัว passive ของลุง Corki เนี่ยกลับกลายเป็นตัวละครที่สามารถเข้าไป fight หรือว่าช่วยเหลือเพื่อนในแต่ละเลนได้อย่างดีเลยทีเดียวนับว่าเป็นแชมเปี้ยนที่ครบเครื่องในการช่วยเหลือรวมถึงในการเปิด fight ด้วยนะครับถือว่าเป็นแชมเปี้ยนที่สามารถเติม damage ได้ไวทำ damage ได้ต่อเนื่อง และต่อศัตรูได้เก่งมากๆเลยนะครับโอเคครับพูดมาขนาดนี้แล้วเดี๋ยวเราไปดูเกี่ยวกับเรื่องของ skill กันดีกว่านะครับว่าตัวของ Corki มี skill อะไรบ้าง ตัว Corki นะครับผมจะมีความสามารถพิเศษ 2 อย่างนะครับใน skill passive นั่นก็คือความสามารถแรกเนี่ยการโจมตีทางกายภาพนะครับผมจะบวกด้วยการโจมตีเวทนะฮะดังนั้นนะครับผมถ้าเกิดว่าตัวของ Corki เนี่ยออกเป็นของ damage มาก็ทำการบวก damage เวทไปด้วยนะครับซึ่งถือว่าเป็นตัวที่ทำ damage แบบไฮบริดนะครับผมซึ่งใครก็ตามซึ่งถ้าเกิดศัตรูเนี่ยออกกันเกราะมาอย่างเดียวผมคิดว่าไม่น่าพอนะครับต้องออกของกันเวทด้วยนะและ passive อีกหนึ่งอย่างนะครับก็คือ The Package The Package นะครับผมจะมีความสามารถคือหลังจากเริ่มเกมไปได้ 4 วินาทีนะครับผมแพ็กเกจหรือยุทโธปกรณ์เนี่ยจะถูกวางไว้ตรงที่ฐานของเรานะฮะและตัว Corki เนี่ยสามารถเดินไปหยิบยุทโธปกรณ์นี้ได้นะครับเพื่อเพิ่มความสามารถของ skill 2นะครับนั่นก็คือ Special Delivery และถ้าเกิดว่าถือตัวแพ็กเกจอยู่นะครับจะทำให้เพิ่มความเร็วในการเคลื่อนที่อีก 35%วงเล็บว่าถ้าไม่ได้อยู่ในการต่อสู้นะครับซึ่งจะมีผล 60 วินาที และหลังจากใช้งานแล้วเรียบร้อยนะครับแพ็กเกจนะครับจะถูกนำมาส่งใหม่ก็คือเกิดใหม่นะครับในทุกๆ 100 วินาที ซึ่งตัว passive ตัวแรกนะครับผมถ้าเกิดว่าเราออกของ damage อย่างที่ผมบอกไปนะฮะเราจะได้ damage เวทเพิ่มเติมมาด้วยนะครับผมซึ่งเป็นอะไรที่โหดมากๆเลย และตัวของแพ็กเกจนะครับผมก็จะเป็นการเพิ่มความสามารถในการเข้าไปเติมเลนต่างๆ ของตัว Corki ด้วยนะครับสมมติว่าเพื่อนของเราเนี่ยกำลังบวกกันอยู่อย่างเมามันเนี่ยตัว Corki ก็สามารถวิ่งไปอย่างรวดเร็วนะครับแล้วก็สามารถเข้าทำด้วย skill ที่ 2ทำ damage ได้ แล้วยังเปิดไฟให้เพื่อนได้ด้วยนะครับ ในส่วนของ skill 2เดี๋ยวผมจะอธิบายให้ฟังหนึ่งทีนะครับ ให้จำไว้ว่ามันมี skill ที่ชื่อว่า Special Delivery อยู่นะ skill ที่1นะครับผมจะเป็นการยิงระเบิด bomb ไปด้านหน้านะครับ โดยจะทำเป็น damage เวท และจะทำให้เรามองเห็นพื้นที่บริเวณนั้นด้วยนะครับ เป็น skill ต่อชั้นดีเลยนะครับผมสำหรับตัว Corki เพราะว่าเป็น skill ที่สามารถเปิด vision ของศัตรูได้นะครับผมแล้วก็ทำ damage แบบรุนแรงด้วยนะถือว่าเป็น skill หากินของตัว Corki เนี่ย skill เลยนะครับ skill ที่2นะครับผม skill นี้เนี่ยจะมีความสามารถแยกกันนะครับเดี๋ยวเรามาพูดถึงความสามารถปกติของมันก่อน โดยตัว skill นี้นะครับเกิดว่าเราทำการกดใช้งานนะครับผมจะทำให้ตัวของ Corki เนี่ยพุ่งไปด้านหน้านะครับผมซึ่งจะพุ่งไปประมาณ 3 ขั้นนะครับโดยที่ตอนที่เราพุ่งไปนะครับจะมี damage เป็นเปลวไฟเกิดขึ้นที่พื้นด้วย โดยจะทำเป็น damage เวททั้งหมด 3 วินาที โดยการพุ่งนี้จะเป็นการพุ่งระยะสั้นๆเท่านั้นนะครับทีนี้นะครับถ้าเกิดว่าเราเนี่ยไปรับตัวแพ็กเกจมานะครับทำให้เราสามารถเคลื่อนที่ได้เร็วขึ้นแล้วใช่ไหมแล้ว skill ที่2นะครับจะเปลี่ยนชื่อเป็น Special Delivery นะครับโดยถ้าเกิดว่าเราทำการกดใช้ skill นี้พุ่งใส่ศัตรูนะครับผมจะทำให้ศัตรูที่โดนเนี่ยกระเด็นออกด้านข้างนะครับผมแล้วก็โดน damage เวทด้วย แล้วก็จะทิ้งร่องรอยไว้เหมือนเดิมนะครับมีไฟลุกขึ้น โดยจะทำ damage ภายใน 5 วินาที แล้วก็ติดสถานะ slow อีก 90%ด้วยนะครับก็คือเดินแทบไม่ออกเลยทีเดียว skill นี้นะครับเป็น skill ที่สามารถพุ่งเข้าไปโจมตีศัตรูก็ได้นะครับหรือว่าจะพุ่งหนีออกมาก็ดีนะฮะแต่ว่าถ้าเกิดว่าเราเนี่ยไปรับตัว Delivery หรือว่ายุทโธปกรณ์มาจากบ้านแล้วนะครับ skill นี้นะครับผมจะเป็น skill ในการเปิดหรือกั้นศัตรูไม่ให้หนีได้นะครับเพราะว่าถ้าเกิดว่าเราพุ่งไป skill ด้วยปกติ โดยที่เราไม่มี Delivery เนี่ยมันก็จะเป็นการพุ่งนิดหน่อยนะครับผมแล้วก็ทำ damage ได้บ้างหนีได้บ้างนิดๆหน่อยๆนะครับแต่ว่าถ้าเกิดว่าเราเนี่ยไปรับตัว Delivery มานะฮะจะทำให้เราสามารถปิดกั้นทางศัตรูได้จะหนีก็ไม่ได้เพราะมัน slow แถมถ้าเกิดว่าเราพุ่งถูกจังหวะเนี่ยศัตรูก็จะถูกผลักออกไปด้านข้างด้วยนะครับดังนั้นนะครับผม skill นี้ถ้าจะเอาจริง ๆ แล้วเหมาะมากนะครับผมสำหรับการที่เราไปเก็บ Delivery มาแล้วทำการไป gank ตามเลนศัตรูเพราะว่าเราวิ่งเร็วอยู่แล้วแล้วยังพุ่งไกลอีกต่างหากปิดกั้นทางให้ศัตรูเนี่ยเดิน slow แล้วหนีไม่ได้เป็น skill ที่มีประโยชน์มากๆสำหรับการเข้าไปฆ่าหรือว่าการหนีด้วยนะครับ skill ที่3นะครับผมตัว Corki จะทำการยิงปืน Gatling นะครับโดยจะทำ damage เป็นกายภาพเป็นระยะเวลา 4 วินาที และในระหว่างที่ยิงนะครับตัว Corki จะได้ค่าสถานะเป็นบวกเกราะและป้องกันเวทเป็นระยะเวลา 2 วินาทีด้วย แต่ว่ามีเงื่อนไขนะครับนั่นก็คือตัวของ Corki จะทำการยิงใส่เป้าหมายล่าสุดของ Corki ที่ทำการโจมตีใส่นั่นเอง ซึ่งความสามารถของมันนะครับเป็น skill ที่สามารถกดใช้ปุ๊บแล้วเราเดินวนใส่ได้เลยนะครับแต่ว่ามันเป็น skill ที่ต้องโจมตีศัตรูก่อนนะครับก็คือเราต้องเล็งทำการโจมตีก่อน1ครั้งนะครับใส่ศัตรูแล้วเราทำการกดใช้ skill แล้วเนี่ยก็จะทำการล็อกเป้าให้อัตโนมัตินะครับแต่ว่าต้องอยู่ในระยะนะเพราะถ้าเกิดว่าเกินระยะไปนะครับผม damage ก็จะไม่ถึงนั่นเองถือว่าเป็น skill ที่สามารถก่อกวนได้ชั้นดีเลยนะครับทำ damage ตลอดเวลาได้ค่าสถานะป้องกันทั้งกายภาพและเวทเพิ่มขึ้นชั่วคราวด้วย ถือว่าเป็นอะไรที่สุดยอดมากเลยนะครับและมาถึง skill ultimate ครับเป็น skill ที่สุดป่วนเลยนะครับนั่นคือ skill การปล่อย missile นั่นเอง skill นี้นะครับผมจะทำการยิง missile ออกไปทำ damage เวทโดยที่จะมีความสามารถพิเศษนะครับก็คือทุ ทุกๆ missile ลูกที่ 3 นะครับ จะทำ damage เวทแรงกว่าปกติ แล้วก็เพิ่มความไกลของตัว skill ด้วยนะครับผมรวมถึงอัตราการกระจายของระเบิด missile นะฮะซึ่งถือว่าเป็น skill ที่น่ากลัวมากๆเลยนะครับผมเพราะถ้าเกิดว่าได้ skill นี้เมื่อไหร่เนี่ยศัตรูต้องมาคอยระแวงตลอดเวลาเลยครับผมว่าจะโดน missile เมื่อไหร่เพราะเป็น skill ที่ปล่อยได้ค่อนข้างรัว แต่อย่างที่บอกนะครับผมว่าตัว skill missile นี้นะฮะมี cooldown ด้วยนะครับผมซึ่งการบรรจุกระสุนแต่ละครั้งนะฮะก็ต้องใช้ระยะเวลาสักครู่หนึ่งเพราะถ้าเกิดว่าไม่มี cooldown นะครับตัวของ Corki ก็คงจะโกงเกินไปนะครับดังนั้นทุกครั้งที่ใช้ missile ต้องคิดดีๆนะครับงั้นเดี๋ยวเรามาดู skill ช้าๆชัดๆอีกหนึ่งครั้งนะครับ จากที่เราดูมาทั้งหมดนะครับ skill แต่ละอย่างของตัว Corki เนี่ยเป็น skill ที่เสริมระยะการโจมตีทั้งนั้นเลยนะครับเป็นตัว skill ที่ต่อระยะไกลๆหลายๆ skill เลยนะครับซึ่งจากการที่เป็นแบบนี้นะครับนั่นหมายความว่าตัวของ Corki นะครับเป็นตัวที่อยู่บริเวณนอก fight คอยเติม damage เข้าไปนะฮะซึ่งการทำแบบนี้นะครับผมถ้าเกิดว่าไม่มีใครมาล้วงตัว Corki เนี่ยบอกเลยนะครับผมว่าตัว Corki จะเป็นตัวละครที่ใช้ skill แล้วก็ยิงฟรีสบายมากๆเลยนะครับศัตรูก็จะโดน damage ไปเรื่อยๆโดนต่อไปเรื่อยๆจนถึงสุดท้ายแล้วเพื่อนของเรานะครับผมก็สามารถชนะ fight นั้นไปได้เพราะ damage ที่เราเป็นคนปล่อยออกมานั่นเอง ซึ่งส่วนมากนะครับผมตัวละครนี้จะนำไปอยู่ในบริเวณเลนกลางนะครับผมหลายๆคนอาจจะเอาไป ADC อะไรแบบนี้นะครับผมเป็น carry อะไรก็ว่าไปแต่ว่าให้แนะนำจริงๆนะครับผมเป็นตัวละครที่ไปเล่นเลนกลางจะโหดมากๆเลยนะครับและการใช้ skill ที่เกิดประโยชน์สูงสุดเลยนะครับนั่นคือการที่เราต้องใช้ skill combo ร่วมกับ Delivery หรือว่ายุทโธปกรณ์ที่เราได้รับตอนที่อยู่ที่ฐานนั่นเอง ถ้าเกิดว่าเรารับมาแล้วนะครับผมสิ่งที่จำเป็นที่สุดก็คือเราต้องเข้าไป gank เพราะเราเนี่ยต้องใช้ประโยชน์จากตัว skill passive ที่ให้มา ถ้าเกิดว่าเรารับมาเนี่ยเราจะได้เพิ่มความเร็วในการเคลื่อนที่อย่างมหาศาล ถ้าเกิดว่าเราไม่อยู่ในการต่อสู้ นั่นก็หมายความว่าถ้าเกิดว่าเราวิ่งจากบ้านไปเนี่ยเราสามารถไป gank lane ให้กับเพื่อนของเราได้อย่างง่ายดายเราสามารถบอกเพื่อนได้เลยว่าเฮ้ยเดี๋ยวจะบวกจะเปิดแล้วนะนายเตรียมตัวได้เลยอะไรแบบนี้นะครับผมซึ่ง Corki ก็จะเป็นตัวละครที่พุ่งเข้าไปด้วย skill 2หลังจากที่มี Delivery นะครับผมพอพุ่งไปปุ๊บทำให้ศัตรูเนี่ย knock up ไปด้านข้างใช่ไหมครับแล้วก็ทำให้ศัตรูที่เดินผ่านเนี่ยติด slow ด้วยนะครับผมทำให้มีโอกาสในการฆ่ามากยิ่งขึ้นนั่นเอง ซึ่ง combo เนี่ยก็มีเยอะแยะเลยครับผมจะเปิด3 skill 1ตาม skill ulti ปล่อย missile ก็ว่าไปนะครับผมก็ต้องมารอดูในเกมอีกทีหนึ่งแล้วแต่นะครับผมว่าเพื่อนๆเนี่ยจะมี combo ประจำตัวยังไงกันบ้างนะครับผมแต่หลักๆแล้วประโยชน์สูงสุดของมันนะครับผมก็มาจากการที่อยู่นอก fight นะครับผมแล้วก็คอยช่วยเหลือเพื่อนในการต่อสู้คอยจ่าย damage นั่นเองนะครับแล้วก็ต้องระวังตัวนะครับผมเพราะว่าศัตรูเนี่ยก็จะมาเล็งเราเป็นอันดับแรกนะครับเพราะว่าเราเป็นตัวที่สามารถจ่าย damage ได้ดี ดังนั้นนะครับต้องระวังตัวให้ดีและเก็บ skill 2ไว้ใช้หากจำเป็นต้องหนีนะครับถ้าเพื่อนชอบตัวละครที่สามารถที่จะจ่าย damage ได้นะครับผมอยู่ใน team fight ก็อยู่บริเวณด้านนอกไม่ต้องเอาตัวไปเสี่ยงมากมายนะครับผมทำ damage ได้จากภายนอก แล้วก็สามารถบูลลี่กดดันเลนได้ค่อนข้างดีเนี่ยผมขออนุญาตแนะนำเป็นตัว Corki เลยครับถ้าเกิดว่าในตัวเกมมาเมื่อไหร่เนี่ยเพื่อนๆก็สามารถซื้อได้ทั้งในเงินจริง และซื้อได้ทั้งเงินในเกมได้เลยนะครับ
ถ้าเพื่อนชอบคอนเทนต์แบบนี้นะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์คอมเมนต์ด้านล่างไว้เลยนะครับผมแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งกริ๊งกริ๊งนะฮะเมื่อเวลาคลิปวิดีโอใหม่ออกมาเราจะได้ดูพร้อมกันนะ ที่สำคัญที่สุดครับอย่าลืมกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปวิดีโอใหม่ออกมาเรื่อยๆนะครับและตอนนี้นะครับผมช่อง Jinzwaru นะครับมีระบบสมาชิก Membership แล้วเรียบร้อยนะครับผมสามารถไปกดสมัครรับสิทธิพิเศษด้านล่างข้างๆปุ่ม Subscribe ได้เลย ถ้าเกิดเพื่อนนะครับผมอยากรู้ข่าวสารเกี่ยวกับเกม League of Legends Wild Rift นะครับหรือว่าเกี่ยวกับตัวผมเนี่ยก็สามารถกดไลค์เพจ Jinzwaru นะครับผมค้นหาใน Facebook เจอได้เลย ลิงก์อยู่ด้านล่างใต้คลิปนะถ้าเกิดเพื่อนๆนะครับผมอยากที่จะเข้าร่วมกลุ่มนะครับผมค้นหาเพื่อนเล่นเกมต่างๆ สอบถามปัญหาหรือว่าหาแนวทางในการเล่นเกม League of Legends Wild Rift นะครับก็สามารถเข้าร่วมกลุ่ม Jinzwaru Crew นะครับผมค้นหาใน Facebook เจอได้เลย หรือว่าจะเข้าไป ด้านล่างใต้คลิปก็ได้นะครับ อย่าลืมตอบคำถามด้วยนะ ถ้าเกิดเพื่อนๆนะครับผมต้องการหาเพื่อนเล่นเกม มีพื้นที่ในการแสดงความคิดเห็นนะครับผมชวนเพื่อนเล่นเกมต่างๆ หรือว่าจะเป็นการฝึกวาดรูปหรือว่าเป็นการสอนการบ้านกันนะครับ ก็สามารถเข้าร่วม Discord ลิงก์ด้านล่างได้เลยนะครับ โอเค เรียบร้อยครับสำหรับวันนี้ผมขออนุญาตลาตัวไปก่อน เจอใหม่คลิปหน้าครับสำหรับวันนี้ สวัสดีจ้า